AutoLike Knowledge
Mazda Motor Corporation เปิดตัวรถแข่งต้นแบบเสมือนจริง Mazda RX Vision GT3 Concept ที่ได้รับการพัฒนาร่วมกับ Polyphonic Digital Inc. ซึ่งให้ดาวน์โหลดบนเกม Gran Turismo Sport ตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคมที่ผ่านมา และนี่ถือเป็นรถแข่งเสมือนจริงรุ่นล่าสุดผ่านเครื่องเล่น PlayStation 4 ของบริษัท Sony Interactive Entertainment นอกจากนี้ Mazda ยังได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมรายการถ่ายทอดสด FIA Certified Gran Turismo Championship 2020 ซึ่งจะจัดขึ้นในแถบทวีปยุโรปและสหรัฐอเมริกา ขณะเดียวกันผู้เล่นยังสามารถใช้ RX Vision GT3 Concept เพื่อเข้าร่วมการแข่งขัน e-sport ในงานวัฒนธรรมเทศกาลกีฬาแห่งชาติญี่ปุ่น ที่เมืองคาโกชิมะได้อีกด้วย และเนื่องในโอกาสครบรอบ 100 ปี Mazda ได้เตรียมจัดกิจกรรมการแข่งขันรอบพิเศษในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนนี้ โดยผู้สนใจสามารถเข้าร่วมทดสอบสมรรถนะและความแรงรวมถึงความสง่างามของ RX Vision GT3 Concept ในการแข่งขันแบบออนไลน์รายการ Gran Turismo Championship 2020 Series ได้แล้วตั้งแต่วันนี้นะครับ
AutoLike TV.